ออกไปเล่นข้างนอกนะคะออกดูนะคะพ่ออาหารเรียบร้อย ดูหนูออกมาก็ประมาณนี้เลยนะคะ
อยู่ตรงไหน โอ้ไหนใบบุญอยู่ไหน โอ้อยู่นี่อยู่นี่โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วมองไม่เห็นตัวเล็กมองไม่เห็น ตัวเล็กเลยบอกพ่อมองไม่เห็น เมื่อยนั่งตรงนี้แหละนั่งก่อนนั่งก่อนเอ้ย โอ้ยหล่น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  ลูกสาวใครกินกล้วยเก่งจังเลยโอ้ย โอ้แม่นเอามาให้ทองหวี เดี๋ยวพ่อเอากล้วยให้ พ่อมากินกล้วย โอ้ยนั่งนี่แหละนั่งนี่แหละโอ้ยเมื่อยเมื่อยโอ้ย ไหนบุญตรงไหนเฮ้ยน้อย เอาวิตามินให้พ่อเร็ววิตามินซีเร็ว วิตามินซี เฮ้ยถอยโอ้ยแย่งลูกมาแล้วนี่เฮ้ย ลูกสาวคนเดียวนี่ หน้าตาเนี่ยไม่น่าไว้วางใจหน้าตาเนี่ยเหมือนจะวางมวยกันตลอดเลยนะว่าหน้าตาเนี่ย เฮ้ยโอ้เฮ้ยถอย ได้หอม ชื่นใจซะเหลือเกิน ถอยไปถอยถอยถอยไปถอยไป ไหนให้ทางไหน ไหนใบบุญอยู่ไหน ไหนใบบุญอยู่ไหน ไหนบุญอยู่ไหน ไหนทางไหนเหรอ โอ้อยู่นี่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 หนูอยู่นี่ ไหนบุญ อยู่นี่โอ้อยู่นี่เมยเฮ้ยไปเลยให้ลูกวะเมยอะเอาไว้ให้ลูกหน่อย ลูกสาวล่ะ เราอยากกินวิตามิน เฮ้มีโมโหมีโมโหไม่ให้หอม ไหนไหนหอมหน่อยหอมหน่อย หอมอีก หอมไหมล่ะ หน่อยไหมเอ๊ะเนาะ ไม่เอายุ่งให้เหมือนสองสามลำ เอาคลิป นี่ใส่ให้วิตามินซีให้กินสักหน่อย เดี๋ยวจะใส่ยาก่อนสาวน้อย โอ้อยู่นี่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 อ่ะ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว หนูโตเป็นสาวแล้วหนูโตเป็นสาวแล้วเฮ้ย ใส่วิตามินให้ลูกกินก่อนนี่ อย่ามาใกล้กล้องพ่อ ถอยไปถอยมานี่มานี่ อย่ามีข้อต่อรองเยอะเลยบุญอย่ามีข้อต่อรองเยอะ เดี๋ยวใส่ยาวิตามินก่อน โอ้ไม่ทันเลย แม่เอามาอีกกล้วยมาอีกวินึง วิตามินมันไม่ทันแล้วตอนนี้ แล้วก็งานหม้ออยู่นี่ ไปบุญบอกอย่ามาทำให้ดูมันไส้นะพ่อนะ กับพ่อ เขารักพ่อเขาเขาจะกินกับพ่อเขาสิ เมื่อยคักกะดอไหนใบบุญอยู่ไหนไหนไหนไม่เห็นไหนอยู่ทางไหน ไหนไม่เจออยู่ไหน ไหนอยู่ทางไหน ไหนไม่เจอ ไอ้ยิงใบบุญ เฮ้ยโอ้แต่ชำนาญแล้วไอ้เรื่องขโมยกล้วยดิ ขาพ่อ มันเล่นมันเด็กไม่ได้แล้วตอนนี้มันโตมากแล้วบอก มันจะกินหัวพ่อไม่ได้แล้วนี่ โอ้โหร้องร้องโอ้โหใครไปบ้าอะไร แก้มหอมมาทับเพชรชาเนี่ยชะเพชรชาด้วยไม่หอมได้ยังไง อุ้ยหอมที่สุดในโลก ลูกสาวใครหอมที่สุดในโลกเลย ลูกพ่อขุนใช่ไหมเนี่ย ลูกพ่อขุนช้างใช่ไหมเนี่ย <laughs> ดูหน้าตาไปละดูหน้าตา enjoy มากโอ้ยหน้าตาเหมือนช้างเชื่องมาก เป็น ดูสิหน้าตาเหมือนช้างไม่มีอะไรเลย โอ้ไปแล้วหนูกินอิ่มหนูก็ไปหนูไม่ใช่เด็กดื้อ ไหนไหนอยู่ไหน ลูกเดียวสุดท้ายใครจะเอาไป รายงานตัวด้วย เนี่ยลูกเดียวสุดท้ายใครจะเอา ลูกเดียวสุดท้าย หอมแก้ม อารมณ์เสีย พ่อไม่แกล้งแล้วพ่อไม่แกล้ง ลูกสาวพ่อ ลูกสาวพ่อคนเดียว
เอากลง
โอ้ของแม่ของแม่ของแม่แม่ไม่อู้ยังไม่พอยังไม่อิ่มยังไม่อิ่ม แม่ไปซ่อนมายังไงเนี่ยหนูยังไม่คิดอิ่มเลย เนี่ยลูกสาวพ่อไม่เคยดื้อเลยเด็กคนนี้ ไม่เคยคนนี้ ลูกสาวพ่อคนเดียวไม่เคยดื้อเลย
<laughs> หูตั้งแล้วหนู
ได้ไหมเห็นไหม หนูไม่เคยดื้อเลยอ่ะพ่อหนูไม่เคยดื้อเลย หนูไม่เคยดื้อลอยเลยใช่ไหมลอยเลยใช่ไหม ไม่ให้กินแล้วให้ใส่ไม่ดี ไม่ให้กินแล้ว ขอโทษก่อนจ้าสวยจ้าสวยจ้าสวยก่อน จ้าสวยจ้าสวย จ้าจ้าสวย จ้า จ้าสวยดีจ้าสวยดีไม่ให้กินนะ จ้าสวยก่อนจ้าสวย จ้าสวย
เอามือ
จ้า ยิ้ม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 โอเคอ่ะยิ้ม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 โอเคอ่ะยิ้มยิ้ม ตอนนี้เริ่มรู้สึกว่าจะ สูงจ้าสวยจ้าสวยยิ้มด้วยยิ้มด้วยยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวานเอ็ม คือตานะอ่ะยิ้มหวาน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 หวาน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 เอ็แลบลิ้นแลบลิ้นแลบลิ้นโอเค ดูตาตาเนี่ยคือไม่ค่อยสบอารมณ์เท่าไหร่ ยิ้มสวยยิ้มสวย แลบลิ้นยาวแลบลิ้นยาวแลบลิ้นยาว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 โอเค คุณบอก ก็ดูนะสบาย คุณบอก อย่าให้ดูอย่าให้มาใกล้ก่อนนี้นะบอก อย่าอยู่ใกล้หนูก่อนนี้นะพ่อ เขารู้ทันหมดแล้ว ไม่ต้องมาใส่ชื่อ จะดูนะจะดูนะจะดูนะ จะดูนะ ไม่ต้องมาใส่ซื่อ หนูไม่มีไฟอะไรหรอกพ่อ ขาเล็กๆขาเล็กๆอย่ามายุ่ง อย่ามายุ่ง อย่ามายุ่ง
เตะสูง
นี่ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านครับที่การติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ทีมงานของเราขอบคุณแม่ๆ FC ทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปเราในวันนี้สวัสดีจ้าสวยจ้าสวยจ้า จ้ายิ้มหวาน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 จ้า ตอนเย็นๆครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ Thank you very much for watching สวัสดีครับบ๊ายบาย